Camera นะครับผม cam Camera เนี่ยก็คือกล้องเราสามารถถ่ายรูปได้ด้วยครับ อ่านี่ครับ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับอ่าวันนี้ผมก็จะมารีวิวและแจกบอร์ดเกม จี ที เอ San Andreas บนมือถือกันอีกแล้วนะครับผมมาที่ผมจะมารีวิวและแจกวันนี้ ก็คือ mod อ่าโทรศัพท์แบบ จี ที เอ V เวอร์ชันที่ หกจุดศูนย์ นะครับ อ่าโอเคนะครับถ้าเกิดใครสนใจ mod นี้ก็สามารถดาวน์โหลดไฟล์ mod นี้ได้ที่ตรงอ่าช่องคอมเมนต์หรือช่องแสดงความคิดเห็นของคลิปนี้ผมส่วนวิธีการลง mod นี้แต่ผมก็จะแปะเป็นลิงก์วิดีโอสอนลง mod นี้ไว้ที่ตรงช่องคอมเมนต์หรือช่องแสดงความคิดเห็นของคลิปนี้เช่นกันนะครับอ่าก็อย่างที่ทราบกันดีนะครับตอนนี้ช่องผมก็ได้ทำคลิปรีวิว mod กับคลิปสอนลงแยกกันต่างหากนะครับคลิปรีวิว mod เนี่ยผมก็จะลงใน YouTube ปกติครับผมส่วนคลิปสอนลงผมจะไปลงในอ่าแฟนเพจ Facebook ช่องของผมนะครับ ก็สาเหตุก็สาเหตุหลักๆก็อย่างที่รู้กันครับก็คือคลิปผมมันมีปัญหาด้านลิขสิทธิ์การสร้างรายได้ก็คือคลิปติดเหลืองนั่นเองนะครับ ก็โอเคนะผมก็เหมือนเดิมครับเจ้านี้ก็จะเป็นเครดิตของเจ้าเดิมนะขอเป็นของอีกคนอินโดนีเซียก็ต้องขอบคุณเขามากนะครับอืม คนนี้เขาทำ mod เก่งมากเลยอ่าก็ขอบคุณครับ อืม ก็โอเคนะก็ทีนี้อ่าเรามาดูวิธีใช้นะครับก็ วิธีใช้ทุกคนเห็นอ่าปุ่มที่อยู่ปุ่มโทรศัพท์ที่อยู่อ่าขวามือนะครับเนี่ยปุ่มนี้อ่ากดไปที่ปุ่มนี้นะครับปั๊บ อ่าแล้วซีเจก็จะจกโทรศัพท์ขึ้นมานะครับอ่าเห็นไหมเป็นโมเดลโทรศัพท์ขึ้นมาแล้ว อ่าทีนี้เรามาทำความเข้าใจฝั่งซ้ายกันก่อนนะครับ อ่าฝั่งซ้ายมือจะมีอ่า ปุ่มพวกนี้ก็คือปุ่มอ่าปุ่มเลื่อนเลื่อนขึ้นเลื่อนลงปกติครับปุ่มซ้ายขวาแล้วก็ปุ่มเครื่องหมายถูกตรงกลางก็คือปุ่มตกตกลงนะครับ อ่าส่วนปุ่มกากบาทที่อยู่ตรงนี้ก็คือปุ่มย้อนกลับนะครับเอาเป็นว่าเข้าใจตรงกันพื้นฐานตรงนี้แล้วนะครับ อ่าโอเคนะครับเรามาเลื่อนกันเลยนะอ่าเลื่อนซ้ายดูครับอ่าเลื่อนซ้าย เลื่อนซ้ายไปที่อันแรกก็คืออีเมลกด กดไปที่ปุ่มตกลงปุ่มตกลงก็จะอยู่ตรงกลางนะครับอ่านี่ปุ่มตกลงอันนี้ปุ่มย้อนกลับโอเคเอาไว้ อ่าอันนี้ก็จะเป็นอีเมลของอ่าของเจ้าของ mod นะครับอ่าเขาทำก็ทำแบบเขาเขียนแบบอีเมลเหมือน เกม จี ที เอ วี อะครับผมที่ตัวละครมันจะอ่ามันจะส่งอีเมลหากันครับ อ่าโอเคเมื่อเข้ามาดูแล้ว ก็กดย้อนกลับได้ผมย้อนกลับก็ตรงนี้นะครับโอเคเอาไว้ว่าย้ำกันหลายทีเกิน อ่าก็เลื่อนไปดูครับก็จะมีอีเมลอยู่ประมาณสามฉบับนะครับ อืมสามฉบับ อ่าโอเคก็ไม่มีอะไรต่อไปเราต่อไปก็เป็นเทคอ่านี่ก็จะเป็นเหมือนแบบเออ เป็นเมลที่เพื่อนเราเขียนไว้แน่นอนเลยเนี่ยอ่าไอ้เจ้าไรเดอร์เนี่ยอ่า อ่าเป็นเทคเป็นอะไรต่างๆนะครับอืม อ่าโอเคต่อไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นอ่า information นี่ครับ อ่าเจ้านี้ก็จะเป็นอ่าเครดิตผู้สร้างนะครับอ่าเขาเขียนมาชัดเจนนะครับอ่าเวอร์ชัน หกจุดศูนย์ ก็สร้างปี สองพันยี่สิบเอ็ด อ่าเนี่ยครับ อ่า ก็เนี่ยจะเป็นเครดิตเขาแล้วเขาเขียนเอาไว้ชัดเจนครับ อ่า จี ที เอ วี Franken Frankenstein อ๋อ ประมาณโทรศัพท์ของ Franklin แน่เลย อ่า ต่อไปนะครับ เอ่อ เลื่อนลงมาข้างล่างก็จะเป็น Quick Save นะครับ อ่า Quick Save นะครับ คือผมเลื่อนมาตรงนี้แล้วนะ ทุกคน อ่า อย่างงครับ ผมเลื่อนมาตรงนี้แล้ว อ่า Quick Quick Save ตรงนี้ อ่า Quick Save ก็คือเราจะเซฟตรงไหนก็ได้ของพื้นที่บนโลกนี้ครับ โดยที่เราไม่ต้องไปเข้าไปเซฟในบ้านนะ ก็คือเหมือนเซฟอิสระนะครับ จะเซฟตรงไหนก็ได้ อ่า อย่างเช่นนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะเดิน <laughs> เซฟ ผมจะมาเซฟกลางถนนนะครับ อ่า ผมก็กดปุ่มตกลงตรงเครื่องหมายถูกไป ปั๊บ อ่า ทีนี้ผมก็จะเซฟ เซฟแรกอีกแหละ อ่า กด yes ไป อ่า โอเคนะครับ อ่า ทีนี้เรามาดูนะครับ อ่า เรามาดู เรามาดูเซฟ เมื่อกี้นี้ผมเซฟไว้อันแรกใช่ไหม อ่า จัดไป คอยดูครับ อ่า มันจะอยู่กลางถนนเลย นี่แหละครับ เห็นไหม เรา ผมอยู่กลางถนนเลยเนี่ย <laughs> อ่า ก็คือ Quick Save ก็คือเซฟได้ทุกที่นะครับ อ่า โอเค ต่อไป อ่า ต่อไปก็อันตรงกลางครับ ก็คือ Contact อ่า Contact อันนี้เราสามารถ อ่า ติดต่อเพื่อนเราให้มาช่วยเราด้วยได้นะครับ อ่า ติดต่อเพื่อนเราให้มาช่วยเราได้นะ อ่า Contact ตรงนี้ อ่า Contact ก็จะอยู่ตรงนี้ อ่า ตรงนี้ อ่า Contact อืม อ่า เราสามารถเรียกเพื่อนเรามาช่วยได้ครับ แต่มันจะมีพิเศษอยู่สองอย่างครับ ก็คือ เอ่อ อ่า เดี๋ยวผมจะกดออกจากโทรศัพท์ก่อน ทีนี้ผมจะกด อ่า ใส่สูตรเจ้า อ่า จะใส่สูตรเพิ่มดาวนะครับ อ่า แล้วก็มันจะมีให้เราโทรไปหาคนที่ชื่อ ไมเคิลโทริโนนะครับ อ่า ตอนนี้ผมสองดาวแล้วนะ อ่า ทีนี้ผมก็ต้องเปิดโทรศัพท์ขึ้นมานะครับ อ่า ทีนี้ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นเลยครับ ผมขออนุญาตออก ออกกันก่อนใส่สูตรอมตะก่อน เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะตายก่อน อ่ะ โอเค ใส่สูตรอมตะแล้ว ทีนี้กดมาที่ อ่า เลือกไปที่เมนู Contact อ่า จากนั้นก็เลือกไปที่ อ่า ไปที่ อ่า อันที่สองครับ ไมเคิลโทริโนครับ อ่า คนนี้รู้สึกว่ามันจะเป็นเหมือน อ่า remove wanted level นะครับ อ่า เราสามารถไปโทรไปปรึกษาเขาให้เขาแบบ อ่า ลดดาวให้เราได้ได้นะครับ แต่รู้สึกว่ามันจะเป็นเหมือนจะเป็นหัวหน้า เอฟ ไอ บี นะ เออ เห็นไหมครับ อ่า โทริโนจัดการให้เราแล้วนะครับ ทีนี้ดาวก็หายไปเลย อ่า ก็คือว่าเราสามารถใช้โทรศัพท์เครื่องนี้ อ่า โทรลดดาวได้ด้วยครับ อ่า แล้วก็ทำได้หลายอย่างนะ อ่า ก็จะมา อธิบายเกี่ยวกับ อ่า ขั้นพื้นฐานแบบหลักๆนะครับ ว่ามันทำอะไรได้ก็อาจจะไม่ละเอียดนะครับ ต้องขออภัยด้วย อ่า ทีนี้เราสามารถ อ่า โทรเรียกแท็กซี่ให้ไปส่งตามจุดต่างๆก็ได้นะครับ อ่า หลายๆคนก็อาจจะ เออ ผมวาร์ปไปก็ได้ครับ อันนั้นก็แล้วแต่ครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้แบบอยากลองนั่งแท็กซี่ดูก็ลองจัดดู ก็ก่อนอื่นเลยครับ ก็ให้เราเข้าไปที่ อ่า แผนที่ก่อนครับ เรา mark จุดที่จะให้แท็กซี่ไปส่งนะ อย่างเช่นผมจะให้แท็กซี่ไปส่ง อ่า บ้านผมเนี่ย อ่า ผมก็จะต้องมา mark จุดไว้ก่อนนะ ทีนี้ เราก็เลือกไปที่คำสั่ง อ่า เลือกไปที่ อ่า เมนู Contact นะครับ จากนั้นก็เลือกไปที่ อ่า นี่ครับ Downtown เนี่ย downtown เนี่ยคำสั่งเนี่ยปั๊บ อ่า call taxi หนึ่งร้อย S อ่าก็คือเสียหนึ่งร้อยบาทนะครับ นั่งต่อละครั้งก็กดเครื่องหมายถูกไป อ่าทีนี้เราก็โทรหาแท็กซี่นะครับ ทีนี้เราก็รอแท็กซี่มา อ่า connect อ่าโอเคครับแท็กซี่ก็จะมาทีนี้แท็กซี่ก็จะไปส่งตามที่เรา mark จุดไว้นะครับ อ่า อ่าโอเคครับ ผมก็จะเสียไปร้อยหนึ่งผมก็จะเหลือสองร้อยห้าสิบอ่าไอ้ปกตินะไปแล้วครับแท็กซี่ bye <laughs> อ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเรียกอ่าเพื่อนเรามาสักคนนะครับ ใครก็ได้นะครับ อ่าให้มาคุ้มกันเรานะครับ อย่างเช่นผมจะ เรียกพี่สวิตเนี่ยชายพี่ชายเราเนี่ยเอาเตลิดครับเนี่ยสวิตก็กดจิ้มไปตรงกลางครับ ก็คือตรงเครื่องหมายถูกอะ ตรงเครื่องหมายถูกตรงนี้ผมตกลง อ่าทีนี้ก็จะเขียนว่า hang out ครับก็กดผมตกลงไปอีกอ่าโอเคครับ เราก็กำลังจะโทรหา พี่ชายสวิตอ่าพี่ชายสุดที่รักของเรานั่นเองอ่าทีนี้ครับโอเคสวิตมาละ เอ๊ะมาเร็วจังเลยนะอ่าโอเคครับอ่าทีนี้วิธีปิดเอ่อปิดเอ่อปิดบริการเราหรือปิดเพื่อนเราทำงานก็ให้เรา อ่าแนะนำว่าใส่สูทอ่า อ่าใส่สูทอาวุธชุดที่หนึ่งครับ แล้วก็ อ่า จี้ไปที่หัวเพื่อนเราครับ แล้วก็กดยิงไปนะครับอ่าให้ให้เขาตายไปเลย ก็คือมันไม่มีวิธีปิดแบบเรียบง่ายครับ <laughs> คือมีวิธีปิดแบบ hardcore เงี้ยก็คือยิงหัวเพื่อนตายไปเลยครับ กดจุดจิ้มที่หัวเพื่อน อ่าแล้วกดยิงหัวเพื่อนตายไปเลยนะครับ อ่าโอเคครับ ก็จะมีเพียงประมาณนี้นะเห็นไหม เพื่อนเราก็จะเดินตามนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะปุ่มตรงนี้ อ่าปุ่มนี้ก็คือปุ่มเรียกเพื่อนนะครับ ปุ่มนี้อ่าปุ่มไอ้รูปมือก็คืออ่าสั่งให้หยุดครับ ไม่ต้องเดินตามเรา อ่าโอเคครับ เข้าใจตรงกันนะ อ่ะต่อไปครับไปดูเมนูต่อไปเลย อ่าแล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งครับ นอกจากอ่าไมเคิลโทริโนแล้วก็ downtown แล้วก็จะมี อ่าเก้าหนึ่งหนึ่ง emergency emergency ด้วยครับ emergency emergency ด้วย อันนี้ก็คือ อ่าเราสามารถเรียกได้ครับหนึ่งก็คือเห็นไหมครับ police สองก็คือ ambulance รถพยาบาลสามก็คืออ่ารถดับเพลิง ซึ่งไม่รู้จะเรียกมาทำไมผมเคยเรียกมาแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเรียกไปมันก็ไม่หาไม่ทำอะไรนะอย่างเช่น สมมติผมอ่าผมโดนแก๊งบัลลาดยิง ผมก็โทรเรียกตำรวจตำรวจก็ไม่ทำอะไรนะครับเออ ส่วนไอ ambulance นะไอคือรถพยาบาลนะเวลาผมฆ่าคนตายหรือเห็นคนตายเนี่ยแล้วผมโทรเรียกรถพยาบาล รถพยาบาลมันก็มานะครับ แต่มันก็ไม่มีใครลงมาปั๊มหัวใจผู้คนเลย และอันที่สามก็คือไอ ไฟอ่า firefighter เนี่ยครับก็คืออ่ารถรถดับเพลิงครับ เวลาผมทำไฟไหม้ มันก็มันก็ขับรถดับเพลิงมานะ แต่มันไม่เคยดับเพลิงเลยอะ <laughs> ซึ่งไม่รู้ว่าจะใส่มาทำไมเนาะ <laughs> ก็อย่าไปว่าครับโอเคกดปุ่มย้อนกลับได้ปุ่มย้อนกลับก็จะอยู่ตรงนี้ครับปุ่มกาบาทนี่คือปุ่มย้อนกลับกดไป อ่าก็โอเคครับ contact อ่าในเมนู contact มันก็มีเพียงเท่านี้ครับนอกนั้นก็จะเป็นเพื่อนเรานะครับเรียกมาคุ้มกันเราเฉยๆไม่มีอะไรมันบริการนี่แหละ ต่อไปครับ setting อ่าตรงนี้เราสามารถเปลี่ยน background หลังได้ด้วยนะครับอ่า background อ่าอย่างนี้ได้ด้วย อ่าถ้าเราไม่ต้องการสีน้ำเงินอ่าก็จะเป็นสีน้ำตาลอย่างเงี้ย อ่าเลื่อนไป background อันที่สามเราเป็นสีอะไรอ่าสีน้ำตาลก็กดเครื่องหมายถูกไปอ่าเข้า background ใหม่ ไปอันที่สี่เป็นอันที่ห้าก็จะเป็นสีนี้นะครับอืมก็กดเครื่องหมายถูกไปชอบสีไหนก็จัดสีนั้นนะ ส่วนผมเอาสีเขียวอันแรกอะไรโอเค ต่อไปอันนี้โปรไฟล์ครับอ่าก็จะเป็นแบบโปรไฟล์ธรรมดาหรือ หรือโหมดเงียบนะก็จะเป็นธรรมดานั่นแหละกดย้อนกลับไม่มีอะไร ส่วนไปครับริงโทนอันนี้ก็จะเป็นเสียงเพลงนะครับผมก็ขออนุญาตไม่เปิดเหมือนกันนะครับตรงนี้แอนก็จะเป็นเสียงเพลง ริงโทนต่างๆผมขออนุญาตไม่เปิดนะเพราะว่ามันจะติดลิขสิทธิ์เพลงก็ผมกดปุ่มย้อนกลับมาต่อไปก็ธีมนะครับอ่าธีมตรงนี้อ่าเลือกเอาเลยครับ อ่าจะเอาเป็นธีมสีอะไรนะครับนอกจากธีมมันจะเปลี่ยนข้างในแล้วมันยังเปลี่ยนข้างนอกอีกนะครับ <laughs> ดูดิมันเปลี่ยนสีข้างนอกด้วยอ่ามันเปลี่ยนสีข้างนอกด้วยอ่า pink อุ้ย yellow <laughs> เอาสีอะไรดีนะชอบสีอะไรกัน อ่าสี blue ก็แล้วกันครับสี blue กดเครื่องหมายถูกไป อ่าทีนี้ก็กดปุ่มย้อนกลับได้อ่าทีนี้เห็นไหมครับโทรศัพท์เราโทรศัพท์เราเปลี่ยนสีเลย <laughs> ต่อไปก็ไอ้นั่นก็คือเอ่อ โหมดสั่นครับไม่มีอะไรกดไปก็เป็นโหมดสั่นอ่ะก็ไม่มีอะไรต่อไปครับไปเมนูอื่นกันดีกว่า อ่าต่อไปก็เมนูอันล่างครับเออคือ cam camera นะครับผม cam camera เนี่ยก็คือกล้องเราสามารถถ่ายรูปได้ด้วยครับ อ่านี่ครับปุ่มบวกก็คือปุ่มซูมนะครับ อ่าปุ่มลบก็คือปุ่มอ่าถอยซูมอ่ะอ่าปุ่มบวกคือปุ่มถอยซูม อ่าก็นี่ครับนี่ก็จะเป็นปุ่มอ่าสลับกล้องครับเนี่ยอ่าปุ่มสลับกล้องกดไปนะครับ นี่ ซี เจ ก็จะก็จะสลับกล้องมาหาตัวเองนะครับ <laughs> ก็ขออนุญาตไปสลับกล้องไปกล้องกล้องนั้นเหมือนเดิมครับ กล้องหลังอ่า ตัวนี้ปุ่มตัวนี้ก็คือปุ่มถ่ายนะครับอ่า ปุ่มนี้ปุ่มกระต่อยเหมือนเดิมเลยอ่าปุ่มนี้ก็คือปุ่มย้อนกลับอ่า อ่าผมจะถ่ายนะครับแชะ อ่าแล้วก็จะอยู่สักพักนึงอ่าแล้วก็จะขึ้นมาเป็นนี้ต่อครับ อ่าทีนี้เราหมุนกล้องไปกล้องหน้าครับอ่าหมุนกล้องกล้องหน้าก็คือปุ่มนี้กดไป อ่านี่ครับเราก็ถ่ายได้นะครับเจ <laughs> ซี เจ เซลฟี่นะครับ <laughs> เจ อ่าบอกเซลฟี่ อ่าแล้วก็มี Night Vision ด้วยครับอ่าเอาไว้ดูกลางคืนครับก็คือปุ่มสีเขียวนี้ที่อยู่ข้างล่างเนี่ยกดไปเลยนะครับเป็น Night Vision นะครับปั๊บ นี่เลยมันก็จะเป็นอย่างนี้เลย <laughs> เอาไว้ส่องดูกลางคืนครับเขียวอื้อไปหมดเลยอ่าก็ถ้าอยากให้มันกลับเป็นเหมือนเดิมก็กดไปที่ปุ่มเดิมครับปุ่ม Night Vision ปุ่มเนี้ยปั๊บ อ่ากดไปอีกครับอ่าโอเคมันจะมีสองสีนะครับก็จะมีสี สีเขียวกับสีชมพูครับ Night Vision อ่าถ้ากดอีกทีนึงก็จะเป็นกลับโหมดปกติ อ่าก็โอเคครับกดปุ่มย้อนย้อนกล้องมาอ่าโอเคปุ่มปุ่มย้อนกล้องมา ก็คือเข้ากล้องหลังเหมือนเดิมอ่าทีนี้ก็กดปุ่มย้อนกลับได้ครับตรงนี้ อ่าโอเคครับต่อไปก็จะเหลือสุดท้ายครับก็คืออันนี้ ก็คือเบราว์เซอร์อ่าก็จะเป็นการเบราว์เซอร์อะไรต่างๆนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบ อ่าเหมือน จี ที เอ วี เลยอ่าจะเป็นข่าวสารต่างๆให้เราอ่านนะครับอ่าก็จะเป็นข้อความ ของภาค จี ที เอ วี อ่ะอืม อ่าอันนี้คือ choice นะครับ choice ผมอ่า choice choice ไอ้พวกที่อยู่ข้างล่างนี่คือ choice นะครับ อ่าส่วนด้านบนคือหัวข้อนะครับเนี่ยคือหัวข้อถ้าเราอยากเปลี่ยนหัวข้อก็ให้เราเลื่อน อ่าเลื่อนขวามือครับอ่าก็จะเป็นเห็นไหมครับมันก็จะเปลี่ยนหัวข้อมาแล้ว food and drink นะครับอ่าก็คือ อาหารและเครื่องดื่ม ก็ไม่มีแล้วมันให้เราไปอ่าน เหมือนเป็นโบรชัวร์อ่าโฆษณาต่างๆครับแบบของ จี ที เอ ห้า เลยอ่า อ่าทีนี้ผมก็จะเปลี่ยนหัวข้อเป็นอ่า money and service นะครับตรงนี้อ่าก็กดปุ่มขวาครับอ่าปุ่มเลื่อนขวาไป อ่าไอ้ฝั่งนี้ก็คือ choice นะครับไอ้ฝั่งล่างเนี่ยอ่าเลื่อนขึ้นล่างขึ้นบนเห็นไหมครับก็คือ choice พวกนี้อ่าไม่มีอะไรครับอันนี้ก็คือ ข่าวให้อ่านทีนี้ผมก็จะเปลี่ยนหัวข้อต่อครับนี่ อันนี้นะครับที่เราใช้งานได้ก็คือ travel and transport นะครับก็คือ ท่องเที่ยวและอ่าขนส่งอะไรครับอ่าก็คืออันแรก เนี่ยเลื่อนเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับอ่าอันแรกก็ที่ที่ว่าก็คืออันแรกก็คือเครื่องบินนะครับ ก็คือเราสามารถขึ้นเครื่องบินได้เลยนะครับโดยเลือกเครื่องบินจากอย่างนี้ครับอ่าถ้าเราเลือกเครื่องบินอันไหนก็เลื่อนเลื่อนไปนะครับถ้าชอบอันไหนก็เลือกอันนั้นนะครับอ่าสมมติผมไอเลือกไอ เครื่องบินอ่าแมลงปอเนี่ยผมก็ต้องกดตัวนี้นะครับอ่ามันก็จะไปอยู่ในเครื่องบินเลยนะเนี่ย กดเครื่องหมายถูกปั๊บอย่างเงี้ย อ่าก็จะไปอยู่ในเครื่องบินนะครับอ่าแต่ผมจะ <laughs> ไม่ได้มาขับเครื่องบินครับผมมารีวิว mod โทรศัพท์เฉยๆก็ไป ไปต่อครับเมื่อกี้นี้อ่าอยู่เมนูไหนนะอ๋อ ผมอยู่เบราว์เซอร์อืม แล้วผมอยู่เอ่อ Travel and Transport นี่หว่าต่อไปอันล่างครับ อ่าอันล่างก็จะเป็นหมวดหมู่พวกรถนะครับอ่าทั้งพวกรถต่างๆผมไม่รู้ว่ามีครบไหมนะ แต่ผมดูทรงแล้วมันน่าจะไม่ครบครับน่าจะไม่ครบเท่าไหร่อ่า ถ้าต้องการขนาดไหนเนี่ยเช่นผมต้องการเจ้าเห็นไหมครับ ผมเลือกไว้ที่เอ่อ หมด อ่ารถวิบาก อ่าทีนี้ผมเปลี่ยนมาเลือก chopper ตรงนี้อ่าก็กดเครื่องหมายถูกปั๊บ อ่า ซี เจ ก็จะไปนั่งบนรถเลยปกติเลยนะครับอืมก็โอเค อ่าใช้โทรศัพท์ก่อน อ่าไปที่เบราว์เซอร์ต่อเหมือนเดิมครับเมื่อกี้นี้ก็จะเหลืออ่าเหลือ Travel and Transport อ่าอันนี้ก็เราเข้าแล้วอันที่สองอ่า เลือก choice ได้ครับเลื่อนเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะเลือก choice อันที่สองก็จะเป็นพวกรถอ่าเราดูแล้วกดย้อนกลับมา อันที่สามนี่ก็จะเป็นพวกอ่ารถตำรวจนะครับรถถัง รถถังรถอะไรก็มีมีเพียงเท่านี้ครับแค่นี้เองเราเลื่อนได้ไปแล้วเราเลื่อนได้แค่นี้อ่ะก็ย้อนกลับมา อ่าต่อไปครับอ่า choice สุดท้ายก็คือ แฟชั่น and อ่าสุขภาพนะครับเนี่ยก็ไม่มีอะไรครับมันเป็นอ่าโฆษณาให้อ่านต่างๆนะครับอืมเหมือนแบบของ จี ที เอ วี อ่ะ อ่ะก็กดปุ่มย้อนกลับมาครับ อ่าโอเคนะผมก็จะเป็นประมาณนี้ผมสำหรับ Mod อ่าโทรศัพท์แบบ จี ที เอ V เวอร์ชันที่ หกจุดศูนย์ นะครับ ก็โอเคก็มีเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าผมจะอธิบายแบบเข้าใจนะ อ่าผมก็พยายามอธิบายให้ทุกคนเข้าใจได้มากที่สุดนะครับ ก็โอเคนะครับผมก็โอเค ก็ขอย้ำอีกสักรอบนะครับว่าเกิดถ้าเกิดใครสนใจ mod นี้ก็สามารถดาวน์โหลดไฟล์ mod นี้ได้ที่ตรงช่องคอมเมนต์หรือช่องแสดงความคิดเห็นของคลิปนี้นะผมส่วนวิธีการลง mod นี้เดี๋ยวผมก็จะแปะเป็นลิงก์อ่าวิดีโอสอนลง mod นี้เอาไว้ที่ตรงช่องคอมเมนต์หรือช่องแสดงความคิดเห็นของคลิปนี้เช่นกันนะครับผมก็จะเป็นลิงก์วิดีโอจากอ่าแฟนเพจ Facebook ช่องผมนั่นเองนะครับก็โอเคผมก็จะมีประมาณนี้ผมสำหรับ mod รีวิวนะ ก็เป็นยังไงบ้างผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะผมอ่าถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดไปผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยผมก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับเอาไว้แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมวันนี้ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็สวัสดีครับ